กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง G'CHANNEL กันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม ROV กันอีกเช่นเคยกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Diao Chan นะครับผม <laughs> ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ วันนี้เรามาเล่นเตียวเซียนนะครับผมหรือฮีโร่ตำแหน่ง mage นะครับผมปกติเนี่ยจะเห็นเล่นแต่ offlane นะครับแล้วก็ carry มา วันนี้เรามาจับ mage กันสักนิดนึงนะครับ มาดูกันว่าถ้าเราเล่น mage แล้วเนี่ย mage จะสามารถแบกทีมได้ไหมนะครับ จะสามารถได้ MVP แบบตำแหน่งอื่นๆได้หรือเปล่านะครับ โอเคมาเรามาดูกันดีกว่านะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำด้วยนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วไปกัน โอเคมาเรามาพูดถึง passive ตัวของเตียวเซียนกันสักนิดนึงนะครับสำหรับ passive ของเตียวเซียนเนี่ยถ้าหากเตียวเซียนเนี่ยไม่ถูกโจมตีนะครับหรือติดสถานะภายใน 12 วินะครับจะได้รับโล่ป้องกันสถานะและความเสียหายจากฮีโร่เป็นจำนวน 1 ครั้งนะครับผมสำหรับ skill ที่ 1 ของเตียวเซียนเนี่ยจะเป็นการ slow down ศัตรูนะครับผมพร้อมกับสร้างความเสียหายเวทเนี่ย 400 แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยเคลื่อนที่ช้าลง 50% เป็นเวลา 2 วินาทีนะครับ สำหรับ skill ที่ 2 ของเตียวเซียนเนี่ยจะเป็นการแช่แข็งศัตรูนะครับเป็นเวลา 2.5 วินาทีนะครับซึ่งสามารถใช้ได้ 2 ครั้งติดต่อกัน ถ้าครั้งที่2เนี่ยเราไปแช่แข็งศัตรูตัวเดิม ระยะเวลาจาก 2.5 วิเนี่ยจะลดลงมาเหลือแค่ 1.25 วินาทีเท่านั้นนะครับในส่วน ultimate ของเตียวเซียนเนี่ยจะเป็นการสร้าง damage รอบๆตัวนะครับพร้อมกับทำให้ศัตรูเนี่ยเคลื่อนที่ช้าลง 20%แล้วก็เราเนี่ยจะได้รับโบนัสเกราะนะครับเป็นจำนวน 300 หน่วยนะครับผม โอเคมาเรามาดูกันในเกมกันดีกว่านะครับว่าเตียวเซียนเนี่ยจะโหดขนาดไหนนะครับ ไปกันมาเราก็ไปเติมล่าง แล้วจังหวะนี้เซนเนียลเปิดเข้าไปแบบนี้ แล้วดาซี่เรียบร้อยครับดาซี่แข็งไปหนึ่งทีนะครับผม แล้วจังหวะนี้เราจะได้ first blood จากดาซี่หรือไม่
2 นาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
จะหนีไปไหนดาซี่
กินนิ่มๆเลย
สวยนะครับ เมื่อกี้ถ้า flicker เข้าไปนะน่าจะได้อยู่นะครับ มาแล้วจังหวะนี้เราก็ได้ Abyssal Dragon เป็นที่เรียบร้อย
Okay.
โอเคแล้วเราก็มาเติมเลนบนนะครับผม จังหวะนี้ลิงออกมาแบบนี้ก็สวยดิครับ หายไปสั้นลิงเฮ้ยและเทลมาแหลมอย่างนี้ flicker มาก่อนนะครับ
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่
ใจเย็นนะฮะ และจังหวะนี้เพื่อนเรามาเติมกัน4คนเทลน่าจะเอาหรือเปล่าล่ะโอ้โห จังหวะนี้ ก็มาดิครับเทลก็มาดิครับโอ้โห ฟ้าไม่ธรรมดาฮะคุยเลน เดือดร้อนซะเหลือเกิน แล้วจังหวะนี้เซนเนียลโดนเข้านะครับ ถอยมาเซนเนียล เซนเนียลเราจะแก้แค้นให้นายเองพวกนาย
2 นาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
จะหนีกันไปไหน สวยครับ คุณเลนสวยนะฮะ Carry เราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับแล้วสำหรับไอเทมเราก็ จอกตัดเลือดเป็นไอเทมแรกนะครับผม แล้วจังหวะต่อไปเราจะออกเป็นฟอร์ตี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามจะได้หนืดๆนะครับเฮ้ย เหมือนลิงจะแอบเข้าหลังนะฮะ เขามาตัดคลิปเรานะครับผม
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ก็มาดิครับลิงแล้วจังหวะนี้เหมือนเขามาสามนะครับแล้วทาร่าจะว่ายังไง ลิงไม่กล้าเข้าเลยนะครับแล้วทาร่าเก่าอย่างนี้เก่าอย่างนี้ก็ไปเฝ้ารากมะม่วงสนทาร่า ลิงไม่กล้าเข้าเลยนะครับผม เล่นเมดพยายามดูแมปบ่อยๆนะครับผมเราจะได้เห็นว่าฟาร์มทางฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนนะครับผม แล้วจังหวะนี้ลิงจะเอาหรือเปล่าเจ็บนะครับลิงจังหวะนี้มาเรามาเอา dark กันดีกว่านะครับผม หรือเราจะได้จบบ้านเขากันนะครับ แล้วจังหวะนี้ เราก็มาเคลียร์เลนล่างนะครับเราได้ป้อมเลนล่างไปที่เรียบร้อย เพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นออกมาเซนเนียออกมา แล้วจังหวะนี้ลิงเข้าดิเพื่อนไม่มีใครเข้าเหรอแล้ว ไม่น่า เราจะหนีรอดหรือไม่ด้วยบารมีของหลวงปู่เข็มเราจะหนีรอดออกมาได้อ๋อ แล้วจังหวะนี้ คลิปด้านบนนะครับผมลิงก็มาดิครับ มันไม่มีใครเข้าเลยนะถ้าเข้าได้ลิงแล้วเนี่ยเพื่อน หลบอันติของดาซี่ไปครับเมื่อกี้เกือบไปนะฮะถ้าโดนเราก็น่าจะเจ็บอยู่เหมือนกัน โอเคแล้วเราก็ได้เลนกลางแล้วนะครับผม เกมนี้มันช่างจบไวซะเหลือเกิน แล้วลิงแล้วทาร่าเข้ามาอย่างนี้ หายไปดิครับทาร่า
กูนึกว่าเจ๋ง
หิวก็กินข้าวห้าวก็กินตีนไปดิครับ แล้วจังหวะนี้ เพื่อนถอยมาใจเย็นใจเย็น กันเพื่อนไว้นะครับกันเพื่อนไว้นะครับ แล้วจังหวะนี้เหมือนควินเลนจะเข้าแล้ว สวยครับควินเลน โอ้ยฟาร์มเล่นดีนะครับ แล้วจังหวะนี้ ดาซี่จะยังไง
2 นาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
เล่น mage พยายามอย่าแหลมนะครับอย่าไปอยู่หน้าไฟนะครับเราควรตามหลังเพื่อนเข้าไว้นะครับผม หัว และคลิปนี้ มันช่างสวยงามซะเกิน MVP ก็เป็นของเตียวเซียนผู้นี้นั่นเองนะครับ สำหรับสกอร์ตานี้ก็อยู่ที่ Q4 ตาย0 Assist 6นะครับผมสำหรับไอเทมผมก็จะออกตามนี้นะจริงๆแล้วมันมี standard อยู่นะครับผมสำหรับเตียวเซียนเนี่ยแต่ว่าผมจะไม่ค่อยออกตาม standard เนาะในทุกๆตำแหน่งที่ผมเล่นนะผมก็จะดูจากฝั่งตรงข้ามว่าเราจะแก้ทางเขายังไงนะครับผมโอเคสำหรับตานี้ก็จะออกประมาณนี้นะครับผมหลักๆแล้วก็การลิงนะครับแล้วก็ตัดเลือดทางฝั่งตรงข้ามนะครับพร้อมกับ slow down ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับเวลาเกิด fight เนี่ยเวลาเขาจะหนีเนี่ยบอกเลยว่าหนืดสุดๆนะครับโอ เค สำหรับคลิปนี้ก็ยังไม่จบนะครับ มันจะไวไปนะฮะ ผมรู้สึกว่ามันยังไม่สะใจสำหรับ G'CHANNEL นะครับ เราจัดให้ชมกันต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับ มาดูราว 2 กันดีกว่านะครับ ว่าจะมันสักแค่ไหนนะครับสำหรับ G'CHANNEL แล้วแค่นี้มันจะไปสนุกได้ยังไง ความสนุกมันอยู่ที่การทรมานฝ่ายตรงข้ามนะครับผม และจังหวะนี้หลวงพ่อเนอะหลวงพ่องั้นเหรอ
2 นาฬิกาปัดขวายิงสว่างผล
เราจะว่าไงหลวงพ่อ จังหวะนี้เราจะออกตัดเลือดเป็นไอเทมแรกนะครับ เพราะหลวงพ่อน่าจะฮิวแรงนะครับตานี้ แล้วเอาดูอิน มาดิครับ จัดไป2เลยนะครับ โอ้ยลิงจะเกิดไหมเนาะตานี้ แล้วจังหวะนี้เพื่อนเข้าแล้วครับ มาหลอดเปิดไปนะฮะ แล้วหลวงพ่อจะหนีไปไหน หายไปซะ ช่างสวยงามซะเหลือเกิน โอเมนงั้นเหรอ หลบหลีกแบบดิจิตอลโอ้โห ใครรู้จักหลบหลีกแบบดิจิตอลมั้งครับ <laughs> แล้วจังหวะนี้มาหลอดเปิดช็อคไปแล้วฮะ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ โอเมน หายไปสัก โอเมน
กินนิ่มๆเลย
อะไรจะนิ่มสักขนาดนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าตำแหน่งเมนเนี่ยมันก็สามารถแบกทีมได้เหมือนกันนะเนี่ย แล้วจังหวะนี้ลิงก็มาดิครับ แข่งไปดิครับลิง จังหวะนี้เป็นไงนะฮะ คือเมจเนี่ยถ้าเรายืนถูกตำแหน่งเนี่ยแล้วลิง จะ
2 นาฬิกาปัดขวายิงสว่างผล
ดักลิงนะครับผม ผมว่าลิงเนี่ยคงแบบโดนเพื่อนด่าแย่เลยครับตานี้เกิดยากแน่เลยลิง แล้วจังหวะนี้โอเมนจะเอาคิวก๊อตนั่นเหรอแข็งไปซะโอเมน และจังหวะนี้เปิด ulti ไปครับ หายไปซะโอเมนนี่มันช่างสวยงามซะเหลือเกิน เล่น mage นะครับต้องยืนให้เป็นนะครับอย่าไปยืนข้างหน้านะครับ <laughs> เราจะตายเอานะครับเนี่ยครับต้องยืนข้างหลังเพื่อนนะปล่อยให้เพื่อนเข้าไฟไปเราคอยสนับสนุนเพื่อนพอนะครับผม
2 นาฬิกาปัดขวายิงสว่างผล
เพราะว่า skill ของเตียวเซียนหรือ mage ส่วนใหญ่เนี่ยมันไกลอยู่แล้วนะครับ และจังหวะนี้ลิงมา แข็งไปครับ แล้วจังหวะนี้ flicker ลงมาฮะ เหมือนลิงยังตามมาได้ จะตามมางั้นเด้อ เฮ้ยอาดูอิน
ไม่เข้าใจจริงๆเลย
อาดูอินเมื่อกี้นายทำอะไรเราไว้แล้วอาดูอินนายจะหนีไปไหนก็มาดิครับอาดูอินก็มาดิครับอาดูอินหนีไปซะอาดูอินและจังหวะนี้ เมื่อกี้นายกล้าซ่ากับเราเหรออาดูอิน
มันจะหอมฉุย
และจังหวะนี้เราจะจบบ้านเขาได้หรือไม่เราเพื่อนเข้าไปแล้วครับคิวก็ไดป้อมแล้วครับจังหวะนี้เราไม่สนอะไรแล้วครับผม ถ้าเกมจบช้ากว่านี้น่าจะได้อีกสัก2 kill แล้วเนี่ย มันสวยงามซะเหลือเกินนะครับสำหรับตานี้แต่เราไม่ได้ MVP นะ โอเคครับสำหรับสกอร์ตานี้ก็อยู่ที่ kill 7ตาย1 assist 7นะครับผมก็เงินก็จะต่ำเตี้ยเรี่ยดินหน่อยนะครับเพราะว่าผมเล่น mage เนี่ยผมจะไม่ยืนแช่เลนนะครับผมจะไปแบบเติมเลนอื่นๆบ่อยๆนะครับผมส่วน creep เลนกลางเนี่ยผมจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ฟาร์มกับ off lane ไปนะครับเพื่อที่เขาจะได้เกิดไวๆนะครับนอกจากฟาร์มกับ off lane เนี่ยไม่มาเคลียร์ creep ผมถึงจะมาเคลียร์ creep นะครับผมโอเคสำหรับไอเทมในตานี้นะครับก็ออกของแก้ทางลิงนะครับพร้อมกับตัดเลือดเนี่ยทางฝั่งตรงข้ามมีตัวดูเลือดหลายตัวมากทั้งจินนานะครับทั้งอาดูอินนะครับทั้งโอเมนเผลอๆเนี่ยถ้าเทลเกิดเนี่ยก็มีเทลด้วยนะครับผมดังนั้นเนี่ยตัดเลือดควรจะเป็นไอเทมแรกสำหรับ mage ตานี้นะครับแล้วก็ออกเกาะสะท้อนนะครับสำหรับลิงเวลาเขาล้วงนะฮะแล้วก็ออกฟอร์ตี้นะครับฝั่งตรงข้ามจะได้หนืดๆนะฮะแล้วก็สำหรับไอเทมต่อไปเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะออกเจาะเกาะเวทนะครับเราน่าจะเจาะเกาะแรงขึ้นนะครับและสิ่งที่ควรจะมีสำหรับเตียวเซียนก็คือ Boomstick นะครับเวทเราก็จะได้แรงๆนะครับผมหรือใครจะออกเป็นสมุดเขียวก็ได้นะครับ โอเคแล้วเราก็มาถึงท้ายคลิปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเล่น mage ของ G'CHANNEL ในวันนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับทุกคนจริงๆเนี่ยคลิปนี้เนี่ยอยากจะตัดยาวๆอยู่นะแต่ว่ากลัวทุกคนเบื่อนะครับก็เลยกระชับคลิปให้มันสั้นลงนะครับคือบางทีเรากลับไปดูคลิปแล้วเนี่ยคลิปมันยาวเกินครับบางคนดูแล้วเนี่ยบางคนก็จะแบบ
Okay.
เบื่อน่าเบื่อเขาก็จะกด skip skip ไปเนาะอันนี้ก็ตัดมาเฉพาะช็อตเด็ดๆเลยนะครับผมสำหรับเตียวเซียนใน EP นี้นะครับสำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่น mage นะครับก็ถ้าให้ผมแนะนำนะสำหรับ mage เนี่ยเวลาเล่นเนี่ยควรที่จะอยู่หลังเพื่อนนะครับคอยดู map บ่อยๆนะครับว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยฟาร์มเขาจะเข้าทางฝั่งด้านไหนนะครับเราควรยืนให้ตรงข้ามกับเขาอย่างใน2ตาเนี่ยฟาร์มเนี่ยเขาจะต้องเข้ามาล้วงเราแน่นอนเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเรายืนนะครับเราควรยืนฝั่งตรงข้ามกับป่าฝั่งตรงข้ามนะครับเขาจะได้ล้วงเราได้ยากมากขึ้นนะครับผมโอเค trick ในการเล่น mage ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะมีตำแหน่งการยืนนะครับการเล่นอะไรอย่างนี้นะครับผมที่สำคัญสำหรับทุกตำแหน่งเลยเนี่ยก็คือการดู minimap บ่อยๆนะครับเราจะได้ทราบว่าทางฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาอยู่เลนไหนกี่ตัวกี่ตัวนะครับเพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้ดัน creep นะครับเข้าเลนอื่นๆได้ดีมากขึ้นนะครับยิ่งเล่นตำแหน่ง mage เนี่ยยิ่งต้องดู map บ่อยๆนะครับเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าฟาร์มทางฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาพร้อมที่จะเข้ามาล้วงเราหรือเปล่านะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับในคลิปต่อไปสำหรับ EP นี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกัน Go to 1,000 Subscribe ไปกัน